สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่จะเล่าให้ฟัง Channel คลิปนี้เสนอตอน วิญญาณหลอนบนต้นนกยูงใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมในกลางดึกคืนนั้น มันทำให้ผมซาบซึ้งถึงคำว่าสติแตกได้เป็นอย่างดี เพราะไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าได้เผชิญเหตุการณ์อย่างที่ผมเจอมาแล้วนั้น ก็ต้องรู้สึกถึงอาการสติแตกเช่นเดียวกับผมแน่นอน จนทุกวันนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่า สิ่งที่ผมเจอมานั้น มันมีที่มาที่ไปเช่นไร รู้แต่เพียงว่ามันคือเหตุการณ์ที่น่าหวาดผวาที่สุดในชีวิต และทำให้ผมเชื่อสนิทเลยว่า ภูตผีและวิญญาณนั้นมีอยู่จริงๆในโลกนี้ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีโอกาสสัมผัสถึงพวกเขาเท่านั้นเอง บ้านของผมอยู่ที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ในหมู่บ้านเล็กๆที่มีชื่อว่าบ้านหลุมรัง ลักษณะภูมิประเทศโดยส่วนใหญ่เป็นเนินเขาลูกต่ำๆ เรียงรายต่อเนื่องกันยาวไกลดูสวยงาม ชาวบ้านในแถบนั้นมีอาชีพปลูกพืชไร่ เช่นต้นหอม ผักชี รวมถึงกุยช่ายเป็นต้น ไร่ของครอบครัวผมอยู่ที่บริเวณตีนเขาลูกหนึ่ง ห่างจากถนนสายหลักประมาณ2 กิโลเมตร สมัยที่ผมยังอยู่ที่บ้าน ก็มีหน้าที่ต้องมาดูแลไร่ต้นหอม อยู่ที่บริเวณไร่แห่งนี้อยู่เป็นประจำ โดยจะต้องเดินทางมาตั้งแต่เช้าตรู่ จากนั้นก็คลุกอยู่ในไร่ตลอดทั้งวัน จนกว่าจะถึงเย็น ถึงจะได้กลับบ้าน ซึ่งอยู่ในตลาดห่างไปประมาณร่วม10 กิโลเมตร บ่อยครั้งที่ผมต้องรับหน้าที่มานอนเฝ้าไร่ และหนึ่งในจำนวนนั้นนี่เอง ที่ทำให้ผมได้พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดไม่ฝัน ว่าผมนั้นจะได้เจอได้เห็นกับตาตัวเอง ผมยังจำได้ดีว่าคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย ผมกับพี่ชายถูกแม่ใช้ให้มานอนเฝ้าไร่ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่สามารถตัดต้นหอมออกไปขายได้แล้ว เพราะพวกขโมยก็มักจะขโมยพืชไร่ของพวกเราไปขายในช่วงนี้นั่นเอง พี่ชายของผมซื้อเหล้ามาดื่มที่กระต๊อบ ส่วนตัวของผมเองนั้นก็ยังเป็นเด็ก ได้แต่นั่งนั่งนอนนอนก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เพราะสมัยก่อนนั้นไม่ได้มี Facebook หรือว่ามีโซเชียลให้เราได้ดูได้เล่นเหมือนทุกวันนี้ พอตกดึกเข้าพี่ชายผมก็เมาจนหลับ แต่ผมก็ยังตาค้างไม่ยอมง่วงสักที พลิกไปพลิกมาก็ไม่รู้ว่ากี่ตลบเหมือนกัน ทำยังไงมันก็ไม่ง่วงนอนสักที ช่วงระหว่างนั้นเองครับ หูของผมก็แว่วไปได้ยินเสียงเหมือนมีใครมากระแอมอยู่ด้านหลังของกระต๊อบ ได้ยินชัดมากครับ ชัดจนทำให้รู้สึกว่าเสียงกระแอมนั้น น่าจะดังมาจากบริเวณใต้ต้นนกยูงที่ขึ้นร่มคลึ้มอยู่ทางด้านท้ายกระต๊อบนี่เอง ผมพยายามสะกิดพี่ชายให้รู้สึกตัว แต่ก็เปล่าประโยชน์ครับ เพราะว่าแกนั้นเมาจนหลับไม่เป็นท่า กระทั่งเสียงกระแอมนั้นดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ผมจึงรวบรวมความกล้าทั้งหมดเท่าที่มี ค่อยๆลุกขึ้น ย่องกลิบไปตามทิศทางของเสียงท่ามกลางแสงรางๆของคืนเดือนหงาย เท่าที่สังเกตดูก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ในบริเวณที่ผมเดินออกมาสำรวจนั้นยังคงเงียบเชียบ ทุกอย่างดูเงียบสงบ จนเมื่อผมเดินมาถึงใต้ต้นนกยูงใหญ่ เสียงกระแอมนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ผมได้ยินเต็มสองรูหูของผมเลยทีเดียว แล้วผมก็รู้สึกเลยทันทีว่า เสียงนั้นมันดังมาจากด้านบน ซึ่งหมายถึงด้านบนต้นนกยูงใหญ่ ที่บัดนี้ผมยืนใต้ร่มเงาของมันนั่นเอง ผมรีบเงยหน้าขึ้นไปมองทันทีที่สิ้นเสียงกระแอมนั้น และพริบตานั้นเอง บนต้นนกยูงกิ่งหนึ่งห่างจากตัวผมประมาณ2 วา ได้ปรากฏร่างชายคนหนึ่งอยู่ในชุดขาวโพลน ชุดนั้นตัดกับสีผิวที่ดำเป็นถ่าน เขากำลังนั่งห้อยขาอยู่ต่อหน้าต่อตาของผม ในตาของเขานั้นแดงก่ำ ผมเป็นกระเซิง และแสยะยิ้มแห้งๆออกมาให้ผม พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมาปะทะจมูกอย่างจัง ผมถึงกับผงะกับภาพที่ได้เห็น เนื้อตัวสั่นเทา ตาของผมเบิกโพลงด้วยความตกใจ อกสั่นขวัญผวาจนแทบร้องไห้ออกมา แต่มันก็ทำไม่ได้ เพราะแม้แต่ผมจะขยับปากร้องตะโกนออกมาดังๆ แต่มันก็เป็นได้เพียงแค่อาการปากสั่นระริกด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดพรรณนาเท่านั้น ผู้ชายคนนั้นนั่งจ้องหน้าผม พร้อมกับกวักมือเรียกช้าๆ ในขณะที่กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มรุนแรงขึ้นทุกขณะ ผมมั่นใจเต็มร้อยเลยว่า สิ่งที่ผมเห็นนั้นมันไม่มีทางเป็นคนไปได้อย่างแน่นอน เพราะในขณะที่ผมพยายามรวบรวมสติเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อจะวิ่งหนีไปให้พ้น ชายในชุดขาวโพลนที่ตอนแรกก็นั่งอยู่ดีๆ ก็ทิ้งตัวลงมาจนร่างของเขาห้อยตองแต่งอยู่ใต้ต้นนกยูงใหญ่ หันหน้ามาประจันหน้ากับผม ช่วงเวลานี้เองครับ ที่ผมเห็นบริเวณลำคอของเขานั้นมีเชือกโอบรัดอยู่เส้นหนึ่ง เขาดิ้นทุรนทุรายไปมา ในตาเหลือกลาน ลิ้นห้อยออกมาจุกปาก แล้วร่างของเขาก็กระตุกเกร็งอยู่ 2-3 ครั้ง ก่อนที่จะสงบนิ่งไปต่อหน้าต่อตาของผม ผมไม่เหลือความอดทนต่อไปอีกแล้วครับ ภาพที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าผมนั้นมันสุดสะพรึงขวัญอย่างนี้ รู้สึกตัวเบาหวิว หน้ามืดตามัวพล่าลงเรื่อยๆ ก่อนที่สติของผมจะดับวูบลง แล้วก็ไม่รับรู้อะไรอีกเลย มารู้สึกตัวอีกทีเมื่อได้ยินเสียงพี่ชายเรียก พร้อมกับเขย่าร่างอย่างแรงเพื่อปลุกให้ตื่นฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พี่ชายบอกผมว่า เขารู้สึกปวดฉี่จึงลุกตื่นขึ้นมา แต่กลับไม่พบผมนอนอยู่ ก็จึงออกเดินตามหา จนในที่สุดก็มาพบผมนอนหมดสติอยู่ใต้ต้นนกยูงแห่งนี้ ผมจึงเล่าสิ่งที่ผมเผชิญให้กับพี่ชายฟัง และในคืนนั้นผมไม่กล้าแม้แต่จะก้าวขาลงจากกระต๊อบ จนพอถึงรุ่งเช้าพ่อกับแม่ก็มา ผมก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอมาเมื่อคืนนั้นให้พ่อกับแม่ได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกทุกคนทำท่าเหมือนจะไม่เชื่อผม แต่เมื่อพบว่าผมมีอาการจับไข้ขึ้นมา พ่อจึงพาผมไปหาหลวงตาที่วัด รดน้ำมนต์ให้ พร้อมกับทำบุญอุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตาให้แก่วิญญาณเร่ร่อน และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง เพื่อไม่ให้เขาเหล่านั้นมาปรากฏตัวให้ผมเห็นอีก ครั้งเดียวก็เข็ดขยาดเหลือเกินแล้วครับ หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา ผมก็ปฏิเสธที่จะไปนอนเฝ้าสวนหอมอีกต่อไป